สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการสมัครเรียนต่อนะครับในส่วนของ โตเกียวเทค นะก็ก่อนหน้านี้หนุ่ยพูดไปเยอะแล้วในเรื่องเรื่องของ ไอ จี พี เอ นะครับหรือว่า International Graduate Program A ซึ่งมักจะเป็นคนที่มี plan อยู่แล้วในการที่จะเรียนต่อตั้งแต่ปริญญาโทไปยังปริญญาเอกนะครับซึ่งทุนรัฐบาลญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบ University Recommendation ที่เราสมัครเพื่อที่จะจบโทปุ๊บแล้วก็สามารถ extend ต่อไปในปริญญาเอกได้โดยปกติแล้วนะครับส่วนคนที่อยากจะมาเรียนแค่เฉพาะปริญญาโทหรือว่าเรียนแค่เฉพาะปริญญาเอกเมื่อก่อนนี้หนุ่ยก็เคยแนะนำว่าอาจจะไปสมัครสอบในรูปแบบของ Embassy Recommendation น่าจะดีกว่านะครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยในโตเกียวเทคเขาก็จะมีโปรแกรมอื่นๆนะครับอย่างเช่น ไอ จี พี ซี ไอ จี พี บี อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงใน ไอ จี พี ซี แล้วกันเนาะ ไอ จี พี ซี เนี่ยหนุ่ยเคยเห็นคนที่เข้ามาด้วยโครงการนี้เนี่ยนะครับก็จะมีคนกัมพูชานะครับที่รู้จักกันเขาก็ได้รับทุนอย่างเช่นทุนของใจกล้านะครับใจกล้าตอนนั้นแล้วก็ สามารถที่จะมาเรียนแค่เฉพาะปริญญาโทอย่างเดียวหรือว่าปริญญาเอกอย่างเดียวนะครับอย่างคนที่อยากจะมาเรียนปริญญาเอกโดยที่ไม่ต้องมาเริ่มปริญญาโทใหม่นะก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาในโครงการนี้ได้นะครับซึ่งเขาก็มีช่วงเวลาในการรับสมัครเนี่ยก็ตลอดทั้งปีนะครับก็คือแบ่งเป็นสองช่วงนั่นแหละก็คือ fall semester กับ spring semester นะครับก็คือฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับสองแบบนะครับโดยคนที่จะสมัครในช่วงของเอ่อฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะมีช่วงระยะเวลาในการสมัครตั้งแต่กลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนตุลาคมในส่วนของฤดูใบไม้ร่วงนะครับก็จะรับสมัครตั้งแต่กลางเดือนมกราคมจนถึงกลางเดือนเมษายนนะครับของของเทอมก่อนที่จะเข้าไปนะครับคราวนี้เนี่ยก็ โดยทั่วไปแล้วนะครับในส่วนของการสมัครสอบเข้าอะไรพวกนี้ก็ ตามแล้วแต่ที่จะกำหนดของโตเกียวเทคเลยพวก requirement อะไรต่างๆก็มักจะเหมือนๆกันนะครับกับรูปแบบอื่นๆนะครับพอเรามาดูในส่วนของการแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยมันก็จะมีทุนต่างๆมากมายอย่างเช่นที่หนุ่ยยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับก็คือทุนใจกล้าของคนกัมพูชานะครับที่เขาเคยได้มาเรียนเนี่ยเเขาก็รับทุนใจกล้ามาก็ มันก็จะเป็นทุนที่ cover ทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าในปัจจุบันมันอาจจะไม่มีทุนนี้อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีทุนอื่นๆนะครับอย่างเช่น MEXT Scholarship แบบ University Recommendation นะครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับเเขาจะเรียกว่า MEXT เอ่อ อะไร เอส จี ยู นะครับ MEXT เอส จี ยู นะครับซึ่ง ตัว MEXT เอส จี ยู เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษกว่า MEXT แบบ University Recommendation โดยทั่วไปนะครับ ในส่วนของเงินที่ได้รายเดือนก่อนละกันไอ้เงินที่ได้รายเดือนตรงนี้จะได้เท่ากันนะครับ เท่ากันกับ MEXT แบบ University Recommendation โดยทั่วไป แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในส่วนของการที่จะได้เงินตรงนั้นเนี่ยสัญญาทุนเนี่ยมันจะแค่ระยะเวลา หนึ่ง ปีเท่านั้นครับ อย่างเช่นหนุ่ยต้องการจะรับทุนของของรอบเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ มันก็จะไปสิ้นสุดตอนเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คิดเป็น สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็คราวนี้ถ้าสมมุติว่าใครอยากที่จะต่อทุนนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครตัวทุน MEXT-SGU อีกรอบหนึ่งได้นะครับ โดยเขาก็จะมี requirement อะไรต่างๆนะครับ ที่กำหนดโดย Tokyo Tech อยู่ดีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านในรายละเอียดได้ ในส่วนของ MEXT-SGU นี้อาจจะมีความแตกต่างเรื่องของการเดินเดินทางนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าบินจากไทยมาญี่ปุ่น หรือบินจากญี่ปุ่นกลับไทยในช่วงขามาแรกสุด แล้วก็ขากลับสุดท้ายสุดเนี่ย ก็จะไม่ได้รับแบบ University Recommendation แบบทั่วไปนะครับ แล้วก็นี่แหละ แล้วก็เรื่องของระยะเวลานี่แหละ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มันก็เป็นทุนการศึกษาที่ดีที่ให้ค่าครองชีพ แล้วก็ในส่วนของค่าเทอมเขาก็เวฟไปให้นะครับ อืม ถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องของรายละเอียด detail อื่นๆเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของเกรดนะครับ ที่เราจะต้องทำหรือว่าเรื่องของ eligibility ของคนที่สามารถที่จะสมัครได้นะครับ qualification เนี่ย มันก็จะมีทั้งคนที่เรียนอยู่ที่ต่างประเทศในปัจจุบันนะครับเเขาเรียกว่าอะไรเรียนสมมติว่าเรียนอยู่ที่ไทยในปัจจุบันอย่างเงี้ยเออก็สามารถที่จะสมัครได้ คนที่เรียนอยู่ในญี่ปุ่นในปัจจุบันก็สามารถสมัครได้เช่นกัน คนที่เรียนอยู่ในโตเกียวเทคในปัจจุบันก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นกัน โดยเขาก็จะมี requirement ในเรื่องของเกรดสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเข้าไปดูในรายละเอียดของทางเว็บไซต์ของโตเกียวเทคได้นะครับ อืมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะสอบถามได้เอาเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของภาษานะครับ ก็ภาษาอังกฤษก็ยัง requirement เหมือนเดิมนะครับ ซี อี เอฟ อาร์ ที่ บี สอง นะครับ หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากจะเอาภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวที่สมัครเข้ามาเนี่ยก็จะต้องผ่านในส่วนของ เจ แอล พี ที ในระดับ เอ็น สอง นะครับ เพื่อที่จะมาเรียนด้วยระบบภาษาญี่ปุ่นนะครับถามว่าหนุ่ยรู้จักโครงการไอตัว MEXT เอช จี อาร์ นี่ได้ไอ เอส จี ยู นี่ได้ยังไงนะครับ มันก็มาจากการที่หนุ่ยได้รู้จักกับคนกัมพูชาที่เขาเคยเรียนอยู่ในที่แลบของหนุ่ยนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ได้ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่กัมพูชา แล้วเขาก็จะมีการเหมือนสัมมนาร่วมกับทางอาจารย์ที่โตเกียวเทคนะครับเขาก็เข้าไปอาจารย์ที่โตเกียวเทคเนี่ยเขาก็เข้าไปแนะนำในส่วนของโอกาสทุนการศึกษาของนักเรียนนะครับที่อยู่ในแถบทางโซน Southeast Asia นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัมพูชาที่มีการร่วมมือกันเป็นครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของไทยเราเนี่ยก็อยู่ใน list นั้นเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆนักนะในส่วนของการที่โตเกียวเทคเข้าไปประชาสัมพันธ์ในในส่วนตัวของหนุ่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในมหาวิทยาลัยอื่นจะได้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไทยแลนด์ของเราก็มักจะอยู่ใน list ของคนที่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่เขาอยากจะให้ทุนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ถ้าหากว่าใครสนใจในส่วนของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นในรูปแบบ University Recommendation แบบ เอส จี ยู นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็สำหรับ episode เช้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ